สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในหน่วยเจ้าหนูรู้อารมณ์ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์อะไรไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูอุปกรณ์พร้อมๆกันก่อนเลยค่ะ หนึ่ง ไม้ไอติมค่ะ สอง กาวค่ะ และ สาม จานกระดาษที่คุณครูได้ตัดไว้ให้แล้วนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาประดิษฐ์อะไร ใช่แล้วค่ะ เราจะมาประดิษฐ์งานตามอารมณ์ของเด็กๆเลยค่ะ เด็กๆสามารถออกแบบผลงานของตนเองได้ตามจินตนาการเลยค่ะ ถ้าตอนนี้เด็กๆรู้สึกชอบและพอใจ ให้เด็กๆระบายสีจานกระดาษเป็นสีชมพู และต่อเติมปากเป็นรูปยิ้มนะคะ และถ้าเด็กๆรู้สึกไม่ชอบ หรือว่าเสียใจให้เด็กๆระบายสีฟ้า และต่อเติมปากค่ะ และถ้าเด็กๆรู้สึกมีความสุข ให้เด็กๆระบายสีเหลืองค่ะ และถ้าวันนี้นะคะ เด็กๆรู้สึกเศร้าเสียใจ ให้เด็กๆระบายเป็นสีแดงค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีตามอารมณ์ของตนเองแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำกาวขึ้นมาค่ะ และไม้ไอติมค่ะ วันนี้นะคะคุณครูรู้สึกชอบมีความสุขนะคะ คุณครูจะระบายเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ และคุณครูจะเปิดกาวนะคะ เราจะใช้กาวนะคะ แปะไม้ไอติมค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อแปะเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ไม้ไอติมติดด้านหลังจานกระดาษของเราค่ะ แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาลงกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย